นาศรีลาเหตุบัตรหายนะครับพร้อมเงินห้าร้อยบาทมาติดต่อหลังเวทีเด้อ
พวกนี้สี่แสนบาทหมดเลยบ้านสุดยอด
นี่ละไล่สดเมื่อนั้นเข้าเดียว
ก็มาอะไรค่ะ
เอาสุดสะอ่อนเพิ่นสะอ่อนเพิ่น
คอยอยากไล่เด้เนาะ
วันปิดฤดูกาลนะคะ
โอ้สะอ่อนเพิ่น
สุขภาพแข็งแรง
เอาขอบคุณนะอยู่ตั้งนี้บ่ตั้งว่าสิบล้านละถึงอันซุ่มอยู่ไว้ไว้ข้างหลังอีกพุ่นนะ เออเอา ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณ
บรรยากาศเต้ยลาเสร็จแล้วค่ะ
ในละกล้องบาบูไทยมายังกล้องบาบูไทยอ่าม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 านะครับแล้วก็ส่งให้พี่โจน้ำขอบคุณสตาร์วาไรตี้เฮียหมูด้วยนะครับนี่กล้องสวยๆจากเฮียหมู นะครับขอบคุณทุกๆบ้านห้างกันแล้วกัน ครับฝากไว้น้ำครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดวงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสาวน้อยเปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะพี่น้องนะฝากไว้น้ำครับวันเสาร์สามสิบเอ็ดแล้วก็วันเสาร์ยี่สิบเอ็ดกันยายนฤดูกาลนาแสงสีเสียงใหม่อีกแล้วเด้บ่เนี่ยรูปแบบการแสดงก็จะใหม่ ชุด ก็ตัดใหม่เบิดนะครับเวทีฉากแสงสีเสียงก็สิใหม่เบิดเลย นะครับ
ได้ยินข่าวว่าบอลลงทุนสิบกว่าล้าน
สู่ครับพี่น้องครับฝากหนังคายอ้อน้ำเด้อพี่น้องเด้อหนังคายอ้อออกประมาณเดือนพฤศจิกายนเป็นวาระของคนอีสานบ้านเฮาเลยคนอีสานเราต้องเชื่อต้องสนับสนุนกันเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำด้วย นะครับ เอา เออมาแล้วเอาอีหลามาเออมาอะไรเงินล้านมาเออโอ้ยดีใจน้ำลูกน้ำเต้าทุกๆคนผมภูมิใจหลายครับได้พาลูกพาเต้านะครับห้าสิบหกสิบชีวิตรวมไปถึงสามร้อยกว่าชีวิตวงนั้นก็ประมาณสองร้อยชีวิต ในนำพาหลายๆชีวิตได้ทำมาหากินนะครับคนไม่ใช่เฉพาะที่ยืนอยู่ตรงนี้เบื้องหลังของศิลปินมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องนะครับที่จะดูแลหลายอีกสิบชีวิตฉะนั้นร่วมกันแล้วเป็นพันชีวิตขอบคุณบัตรทุกใบมาลัยทุกพวงกำลังใจทุกๆบาททุกต่างครับที่มอบให้นะครับถือว่า
ยายอยู่บ้านอ่ะ
เฮาสร้างความสุขให้เพิ่นนะครับอ่ะ โอเคยังทีมกล้องบ่าวผู้ไทยครับ อ่ะกล้องนู้นนะอ้าวทุกคนครับ รถแห่ standby เลยครับเตรียมเลยครับรถแห่ครับเตรียมเลยครับสตาร์ทเลยเครื่องสตาร์ทเครื่องเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณแฟนๆครับออนซ่อนอีสานยังอยู่บ่ออนซ่อนอีสาน สุดยอดครับหนึ่งรถบัสจากกทมเหนียวแน่นครับแฟนๆนะครับ เอฟ ซี ลาอีสาน นี่สุดยอดเลยแฟนๆทุกๆบ้านห่างกันแล้วกันแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งเสียงนะครับ ถือหวยด้วยเบอร์กันแล้วกันครับมืออื่นครับวันที่หนึ่งกันแล้วกันอย่าลืมสองเก้าเก้าสองเด้อ ครับฮะมื่อนี้เหลือเชื่อจริงๆนะครับเมื่อคืนฝนตกสดแจกวันนี้ไม่มีสักหยดสวดๆให้เทวดานะครับ เดี๋ยวเลิกงานแล้วผมมีโทรหาเด้อเทวดาเด้อ นะครับเดี๋ยวเลิกงานเราโทรหาสุดยอดได้เลย นะครับเออบ่ได้นอนสิไปแห่ต่อนี่พี่น้องว่าให้กลับบ้านนี่เออรถแห่สตาร์ทเลยครับอย่าซ่าอย่าซ่าอย่าให้มันขาดเวลาต่อเดี๋ยวครับถ้ารถแห่สตาร์ทติดค่อยเราค่อยปิดเครื่องตรงนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันแฟนๆนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อฝากไว้น้ำครับพี่น้องตอนนี้เหมาบัตรมาแล้วสามสิบบาทสามสิบรอบนะครับ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับผู้ใดอยากเหมาถือว่าส่งเสริมศิลปินที่ท่านฮักส่งเสริมองค์กรนะครับหนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ยูทูบเบอร์ทั่วภาคอีสานแล้วก็หมอลำตัวท็อปทุกๆวงเลยนะครับเอาสวดๆให้ทุกทุกคนเลยนะครับทุกคนเก่งมากครับสมาชิกสาวน้อยเพชรแพงลูกทีมผมเก่งมากครับลำลำเรื่อยๆสู้ไปนะกันชัย ชัย ชัย สุดยอดมากครับ รักทุกคนครับ สุดยอดมากสู้ไปด้วยกันตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลจนถึงวันปิดฤดูกาลนะครับขอบคุณปาอำนาจนะพี่ชายผมแล้วก็ผู้ใหญ่มานาชัยนะครับเพชรลำเพื่อนอยู่น้ำกันจนสอดแจ้งขอบคุณผู้ใหญ่ชาวลิตด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องเตรียมเลยนะครับรถแห่เตรียมตัวเลยนะครับย่าโอเอลังเล่ใจขอบคุณพี่สัญญาพร้อมทีมงานขอบคุณนะครับ พ่อแต้มนะครับแม่เพื่อนนะครับ ขนมกินสองร้อยกิโลนะครับพร้อมน้ำยานะครับขอบคุณทุกๆบ้านฮักเลยอาหารก็อร่อยขอบคุณแม่ครัวผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆคนเลยนะครับเป็นการปิดฤดูกาลที่ประทับใจสุดๆนะครับปลื้มใจนะครับพี่น้องให้กำลังใจจะเฝ้านี้จากกันครับเออ สนีจากกันเมื่อสันรถแห่บ่ดังพี่น้องหนีก่อนนี่บอกว่าย่ายมันขาดตอน เออย่ายมันขาด
ตอนมาลัยวันปิดวงนะคะ
ให้มันต่อเนื่องกัน เดี๋ยวเราไปทานข้าวด้วยกันอยู่ที่วัดนะครับเราไปทานข้าวด้วยกันอยู่ที่วัดนะครับพี่น้องมนต์ซืนไปน้ำกันต่อ ลำลับเรื่อยๆครับอยู่ดีไม่แห้งขอบคุณอาจารย์ช้างนะครับ ช้างมิวสิกนะครับสุดยอดเลย นะครับถือว่าเป็นปีแรกของอาจารย์ช้างที่วงการหมอลำ นะครับฝากไว้น้ำครับขอบคุณไปยังเฮียหนองนะครับเฮียหนองซาวแอนไลท์แล้วก็น้องน้องน้องแบงค์เนาะนำทีมงานฟังทั้งคุณขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังของสาวน้อยลำเพื่อนโชว์นำโดยสร้างสุข อ่านะครับแล้วก็เฮียหน่อย หมอลำไอดอลนะครับฝากไว้น้ำแล้วก็รายการหมอลำไอดอลก็จะมาเร็วๆนี้เป็นซีซั่นสองนะครับขอบคุณพี่หมีอีกครั้งนะครับนี่ผู้เหมาบัตรนะครับเป็นของขวัญในวันเกิดน้องโจน้ำบรรณเบินวา
ตอนลูกบ้านนาค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เออ เอามาไปรถแห่เอามาไปครับ อ่าเพราะว่าที่หมอนซ่อนอีสานเราเราจะแห่เป็นมโหรีเลยนะครับ เราจะแห่เป็นมโหรี ขอบคุณทุกๆบ้านฮักกันแล้วกันขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน อ่า ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอบคุณท่านผู้กำกับด้วยนะครับจากสภ.โกสุมพิสัย นะครับขอบคุณท่านพ่อกำนันท่านสุระนะครับแล้วก็ท่าน พออำนวยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแพงแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่
เต้ยลาเสร็จแล้วค่ะฤดูกาลใหม่นะคะเจอกับลูกมาหน้าอีกค่ะ
นะครับฝ่ายปกครองกันทุกๆคนทุกท่านเลย ปิดฤดูกาลแล้ววันนี้ปีนี้เราไม่รับมินิเยอะนะครับมินิรับงานมินิประมาณแค่สิบงานเท่านั้นเพราะว่าให้ลูกทีมผมได้พักผ่อนเพราะว่าเหนื่อยมาทั้งฤดูกาลครับก็เลยให้ลูกทีมลูกผมได้พักผ่อนแล้วก็เตรียมเตรียมงานกันเพื่อจะซ้อมวงหนึ่งวงสองแล้วก็เตรียมถ่ายหนังนะครับอุ๋งอิงกับพ่อโจกับว่าได้พักต่อได้พี่น้องถ่ายหนังต่อเดือนนี้ถ่ายหนังต่อนะครับ กับภาพยนตร์คายอ้อนะครับฝากไว้นำขอบคุณแฟนๆที่กำลังชม นะครับที่กำลังชมไลฟ์สดนำนะครับ เก้าพันหกร้อย ตอนนี้หมื่นกว่าคน นะครับขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกๆช่องเลยนะครับนะจอยกับบับไก่นะเออครับไทยสุรินทร์กับคุณเอื้องอยู่ช่างแน่เอื้องสตอรี่แล้วก็หลายๆหลายๆช่องนะครับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องช่อง นะครับขอบคุณหลายๆครับนี่ฝากไว้นำ YouTube ช่อง นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือลงท้ายด้วยตระกูลลำเพลิน Official ฝากแฟนๆไปกดติดตามกันแล้วกันครับซอย subscribe น้ำเออขอบคุณ นะครับเอามาแล้วมาแล้ววันนี้มารถแห่เข้ามาแห่ไปน้ำกันครับ เอาสีอ้อมไปทางไหนเปิดประตูสังกะสีออกเด้อบัดนี้ทีมงาน เออ เอาแม่น้อยขอบคุณนะครับนี่มาจากกรุงเทพหนึ่งรถตู้
เอาแค่นี้แหละค่ะ
นะครับสุดยอดกลับมากับอาจารย์แมน เออนี่เอา
เอาแค่นี้แหละค่ะคลิปหน้าเจอกัน
โอ้ยสุดยอดดีเดี๋ยวก็มาหักแพงบ่ถิ่มบ่ป๋ากันครับ เออ เปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายฤดูกาลหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ฝากไว้น้ำครับ